ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
นะ ถัดจากพฤษภมาถึงลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีกรกฎครับ ลัคนาราศีกรกฎนะใครกรกฎทักทายด้วย กรกฎมาแล้วทักทายด้วย ทีตอนให้ทักไม่ค่อยทักอ่ะ ทีตอน ไม่ค่อยทักเนี่ยกรกฎมาจังเลย นะกรกฎมาแล้วนะครับทักทายด้วยนะกรกฎมาแล้วทักไอ้กรกฎจะเป็นอย่างไร นะครับมาแล้วกรกฎใครกรกฎบ้างทักทายกันหน่อย ทักทายกันหน่อยนะกรกฎนะ กรกฎมาแล้วนะจ๊ะทักทายกันเลยทักทายกันเลยลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎกับชะตาชีวิตในเดือนมิถุนายน นะในเดือนมิถุนายน นะครับกรกฎจะเป็นอย่างไรนี่กรกฎทั้งนั้นเลยคุณวรภาอ้าวคุณมานินมาแล้วสวัสดีครับ คุณศิราพัฒสอนคุณโจลี่โอ้ยกรกฎทั้งนั้นเลยนะ โอ้ยนะ คุณพิมพ์มีนอ๋อมีนไม่เกี่ยวแล้วมีนยังไม่ได้ไปนะมีนยังไม่ได้ไปยังต้องรอก่อนนะยังไม่ถึงนะ ใจเย็นๆนะฮะ นะฮะอ้าวกรกฎมาแล้วกรกฎนะ ใครกรกฎนะก็ นะทักทายกันด้วยนะ ลัคนาราศีกรกฎ คุณ นะครับดาวจะไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์และดาวพุธ อาทิตย์เป็นราชาโชค พุธเป็นเกษตราธิบดีแต่ไปอยู่ในเรือนวินาศในช่วงเดือนมิถุนายน นะ แต่ดาวหลักๆที่ยังส่งผลดีไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสในเรือนสุภะ ก็เป็นเกษตราธิบดีพฤหัสอยู่ภพที่9เขาเรียกธรรมเกณฑ์ นะแล้วก็ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนที่10เรือนกัมมะเรือนการงาน เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ปัญจมหาบุรุษโยกรวมไปถึงดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนคู่ครอง สรุปว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ชะตาชีวิตจะได้รับความสำเร็จ ความโชคดี นะครับความสำเร็จความโชคดีแล้วก็หยิบจับอะไรก็น่าจะคล่องตัวขึ้น แต่พยายามอย่าไปยุ่งวุ่นวาย หรือว่าพูดชัดๆก็อย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ตน นะเข้าไปยุ่งยากวุ่นวายแล้วก็จะทำให้เราเหนื่อยเปล่าแล้วก็นอกจากไม่ได้ผลดีแล้ว ก็ไม่ได้ผลดี <laughs> ก็เสียเวลาเปล่านะครับเอาเวลามาทำเรื่องที่ คุณ นะครับ เป็นหน้าที่ของคุณดีกว่านะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎที่ผมบอกเนี่ย นะครับในช่วงเดือนอะไรช่วงเดือนมิถุนายนนั้น นะต้องบอกว่า นะครับช่วง10วันแรกรายจ่ายจะเยอะ10วันแรกรายจ่ายอาจจะเยอะ แต่จะมาคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น ในช่วงวันที่11จนถึง20นะช่วงกลางๆเดือนไปแล้วการเงินจะขยับดีขึ้น แล้วพอมาถึงช่วงไปปลายเดือนน่ะ นะฮะก็จะรายจ่ายเยอะอีกดาวการเงินไปอยู่ในเรือนวินาศ ได้ราชาโชคก็จริงอ่ะ นะครับนะครับได้ราชาโชคก็จริงแหละแต่ก็รายจ่ายเยอะมาก นะครับมีรายจ่ายรออยู่เบี้ยบ้ายรายทางตลอด นะแล้วก็ระวังชาวกรกฎระวังจะมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนหรือญาตินะครับ เพราะดาวในเจ้าเรือนภพที่3ก็ไปอยู่ในเรือนวินาศหรือญาติมาทำให้เรายุ่งยากวุ่นวายหัวใจ นะดูให้ดีแล้วกันชาวกรกฎทุกท่าน ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะครับก็ต้องให้คำนิยามแบบนี้ว่าดวงความรักของคุณ ก็ยังไปได้อยู่นะครับแล้วก็ ดวงความรักของคุณนั้นคนมีคู่หรือมีแฟนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแต่ความรักเองนั้นยังไปได้ นะส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปได้ในรูปแบบของมันแต่ก็ยังวงเล็บไว้ว่า คุณกับแฟนจะไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะเป็นจากเรื่องงานอาจจะเป็นจากเรื่องใดก็ตามจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็อธิบายให้ชาวลัคนาราศีกรกฎฟังไว้ตรงนี้ชัดๆนะและชาวกรกฎอีกเรื่องหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกนะครับในเดือนมิถุนายนนั้นนะ ดาวพุธเดินเป็นวินาศนะครับดาวพุธเดินเป็นวินาศเป็นเกษตรแต่เป็นวินาศระวังเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องข้อตกลงให้ดี อะไรที่ตนไม่มีความมั่นใจอะไรที่ตนมีความรู้สึกครึ่งๆกลางๆไม่มั่นใจว่ามันถูกหรือผิดพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีกรกฎนะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล